เรากำลังนั่งอยู่ที่วัดบางกะจะ วัดบางกะจะ นี่แผนที่เกาะเมืองอยุธยานะครับแผนที่นี้ผมเอามาจาก กรมศิลปากร เมืองอโยธยาอยู่ทางด้านตะวันออก ของเกาะเมืองอยุธยา ทางรถไฟ มีเส้นประสีแดงพาด มันจะพาดผ่าเมืองอโยธยานะฮะ ขณะนี้เราอยู่ตรงจุดสีแดงนี่ จุดสีแดง จุดสีแดงนี่คือบริเวณวัดบางกะจะ
ครับ
วัดบางกะจะ จะอยู่ตรงสามแยก พอดี สามแยกแม่น้ำสองสายมาชนกัน
อืม
แม่น้ำเจ้าพระยา
ฝั่งนู้น
ไหลมาทาง ขวาของคุณขรรค์ชัยส่วนไอ้ทางด้านตรงไปมาอีกชุดหนึ่งมาจากทางทิศตะวันออก นั่นแม่น้ำป่าสัก ต้นน้ำอยู่ที่ อำเภอด่านซ้ายแถวอำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลยบริเวณตรงเนี้ย เมื่อน้ำสองสายมันมาชนกันน้ำมันแรงทั้งคู่ทั้งแม่น้ำเจ้าพระยากับแม่น้ำป่าสัก มันก็กลายเป็นน้ำวน น้ำมันจะวน เขาเรียกน้ำวนบางกะจะ ไอ้คำว่ากระจะเนี่ยมันมีคำเดิมดั้งเดิมอยู่ คำว่ากระจะหรือกระจะสำเนียงใต้อาจจะออกเป็นกระจะได้เนี่ย มันแปลว่าลูกคลื่นลูกเล็กๆลูกคลื่นคือไม่ใช่คลื่นใหญ่เหมือนคลื่นในทะเลนะครับมันคลื่นแม่น้ำเนี่ย แต่ขณะเนี้ยทางภาคกลางเนี่ยเลิกใช้ไปแล้ว แต่มันยังเหลือตกค้างอยู่ในภาคใต้ ผมได้มาจากพจนานุกรมภาษาถิ่นใต้ฝั่งโน้นน่ะคือป้อมเพชรนะครับมันเป็นที่ด้านทิศใต้ของเกาะเมืองอยุธยา
อืม
ส่วนฝั่งข้างหลังผมนี่หลังคุณขรรค์ชัยไปนี่นี่วัดพนัญเชิง
อืม
วัดพนัญเชิงความจริงมันกลายมาจากภาษาเขมรว่าพะแนงเชิงพะแนงเชิงเป็นภาษาเขมรนะครับ
อืม
พระนั่งพระพระนั่งขัดสมาธิพูดง่ายๆ โน่นเจดีย์เล็กๆริบๆด้วย เห็นยอดเหนือพุ่มไม้ขึ้นมานะวัดใหญ่ชัยมงคล
อืม
เขาว่าเป็นที่นัดพบกันของมูเตลูทั้งหลายขณะนี้ใช่ไหม
สายโม อ่า
สายมูทั้งหลาย ไอ้ที่มานั่งตรงนี้ก็เพื่อที่จะ อธิบายว่า ก่อนที่มันจะเป็นเกาะอยุธยา มันเคยเป็น เมืองอโยธยามาก่อน และมันอยู่ฝั่งโน้นแหละฝั่งวัดพนัญเชิงนั่นแหละ สมัยโบราณเนี่ยมันยัง ไม่มีแม่น้ำป่าสักแม่น้ำป่าสักไม่ได้ไหลมาออกตรงนี้มันไหลไปออกโน่นอ้อมไปโน่นอ้อมไปทางอำเภออุทัย แล้วย้อนลงไปวกกลับมาหาแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยต้องทำความเข้าใจให้ชัดนะครับเดิมทีอยุธยาไม่ได้เป็นเกาะสมัยอยุธอโยธยา ไม่มีเกาะ เป็นแผ่นดินเดียวกัน
เดินทางทอดน่องท่องเที่ยว ดินหญ้าฟ้าเขียวอาถรรพ์ ถิ่นฐานบ้านเมืองดึกดำบรรพ์ คู่คันลุ่มดอนบึงบาง ทิ้งไว้แต่รอยเท้าเบาสบาย เอาไปแต่ภาพถ่ายบางอย่าง